And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
เอาละครับ สวัสดีครับทุกคนครับเออฮะพอลงคลิปไปเมื่อสักครู่นี้ปุ๊บนะ ลงคลิปไอตัวสรุปตำนานปั๊บนะครับผมเกมเปิดทันทีปุ๊บ <laughs> ว่าแล้วไง ว่าแล้วไง ว่าแล้วไงนะครับผมอ่ะอ่ะมาดู มีอะไรบ้างในเกมผมบอกไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมว่ามีอีเวนต์มาเนี่ย พวกอีเวนต์แบบแจก อี เอ็กซ์ พี แจกอะไรพวกนี้นะครับเนี่ย Extra Level Up Campaign นะครับบอกไปแล้วในคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็ไปดูคลิปเก่าได้นะ หลักๆก็คือแจก อี เอ็กซ์ พี สาม เท่าแล้วก็แจก Login เนี่ยหนึ่งร้อย ทองนะครับผมเอ่อภายใน เจ็ด วันนี้ก็แจก หนึ่งร้อย ทอง หนึ่งร้อย นะครับแล้วก็สัปดาห์หน้าอีกหนึ่งร้อยนะครับแค่นั้นนะครับส่วนส่วน Epic Player นะครับผมก็เป็น Bayern Munich นะฮะก็มีเอ่อโอลิเวอร์คานนะครับผมมีซิเต้ลิซาซูแล้วก็ตัวใหม่นะฮะเอ่ออูริสเออร์เนสนะครับผมตัวนี้ก็เดี๋ยวจะรีวิวให้รับชมกันนะครับสำหรับอันนี้เป็นตัวคลาสสิกเลยนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยหลักๆนะฮะเราจะมาดูที่แพ็คของ Player of the Week นะครับต้องบอกว่าผิดโผผิดคาดเอามากๆนะครับเพราะว่ารอบนี้นะครับผมเป็นแพ็คที่เป็น Player of อ่าไม่ใช่สิเฮ้ย <laughs> เป็นแพ็ค Player of the Week นะครับผมจากบอลยุโรปนะครับไม่ใช่บอลถ้วยเนี่ยไม่ใช่บอลลีกนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับผมผมเชื่อว่าหลายคนผมก็เช่นกันนะครับผมรอคอยตีซอนฮะซอนฮึมินนะครับระเบิดฟอร์มกดแฮตทริกได้ในนัดที่เจอกับเอ่อเลสเตอร์ซิตี้ใช่ป่ะสเปอร์ชนะไป หกสอง เอ่อเอ่อตีซอนเนี่ยกดไป สาม เม็ดนะครับผมยังไงก็ต้องติด Player of the Week แน่นอนนะครับผมแต่เผอิญว่าพี่โคครับเขาเอาผลงานในบอลถ้วยฮะสัปดาห์นี้เอาบอลถ้วยนะครับบอลยุโรปนะครับไม่มีตีซอนเลยครับดูครับอันนั้นเป็นบอลพรีเมียร์ลีกไงโอ้โหเซ็งเลยนะครับผมก็มีใครบ้างครับเอ่อคันเซโลนะครับผมนี่แมนซิตี้นะฮะบาลเบเด้เฟเดริโกบาลเบเด้นะครับลูคัสเอเนเดสอินโดมบิเล่นะครับผมดาวิดเนเลสเอดินเชโก้ครับโจเอลมาติป ฟิมปงมาอีกแล้วตัวนี้มาอีกแล้ว อันนี้เป็นเป็นการ์ด trending เหมือนเดิมนะคือเป็นการ์ดที่เราไม่ต้องอัพนะครับผมคือนี่เวลตันมาเลยนะครับนี่คือค่าพลังเวลตันมาเลยนะครับเปาลินโย ซิมงมิโยเล่ครับนี่เด็กเก่าหงนะประตูนะครับประตูมิลานครับทอมมาโซโปเบอร์ก้าโปเบอร์ก้าอ่ะมิลานมาบ่อยเหมือนกันนะเออในแพ็คมิลานก็มีนะครับอ่ะไม่เป็นไรนะผมจะเปิดแล้วกันนะครับผมเพราะว่าผมอยากได้คันเซโลนะครับผมแพ็คนี้ถ้าถามว่าอยากได้ใครนะครับผมคันเซโลบาลเบเด้นะครับผมแล้วก็เอเนเดสนะครับผมลูคัสเอเนเดสก็น่าสนใจเหมือนกันนะเท้าซ้าย Extra Front Man นะครับผมอ่ะจัดมาลองเปิดกันดูครับว่าจะได้ตัวที่ต้องการหรือเปล่านะครับผมเสียดายตีไม่มาว่ะนี่เป็น ไอ ดี ที่แบบว่าอุตส่าห์เก็บทองนี่เป็น ไอ ดี สายฟรีนะไม่ได้เติมนะครับผมเนี่ยว่าจะบ้าน ไอ ดี นี้ใหม่นะครับผมปะครั้งที่หนึ่งครับ ขอคันเซโลหน่อยแบ็คขวา แบ็คขวาได้ซ้ายก็ดี ครั้งแรกครับ ไอ้ยะ ไอ้ยะสี่ดาว มิลานแน่เลยว่ะ โปเบอร์ก้านั่นไงว่าแล้วไง ใครที่เออหน้าการ์ตูนนะหน้าการ์ตูนใครที่แบบว่าซื้อแพ็คมิลานไปแล้วเอาตัวนี้ไปเสริมนะครับผมก็ full team มิลานสวยๆเลยนะครับผม อ่า ครั้งที่หนึ่งครับผ่านไป ครั้งที่สองขอคันเซโลหน่อยเบลเบเด้นะสองตัวนี้ ขอให้ผมสักตัวหนึ่งนะ ได้ตัวดีๆจะได้เล่นตั้งใจหน่อยนะไอดีนี้ มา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 ไปพรีเมียร์ลีกหน่อยจ้า อังกฤษลีกอังกฤษลีก อุ้ยอ่ะอังกฤษลีกห้าดาวอุ้ยจ้ะจะเป็นเจติบหรือเปล่าคันเซโลดิคันเซโลโอเค คันเซโลคันเซโลตกใจใส่เบอร์เจ็ดโอเคใส่เบอร์เจ็ด <laughs> เอาแล้วครับได้ตัวที่ต้องการและสบายบือสะดือโบ <laughs> ตำแหน่งหลักเป็นแบ็กซ้ายนะครับแบ็กขวาได้แบ็กซ้ายก็ได้นะครับผมคันเซโลร่างนี้โอเค นี่เก้าสิบห้านะใส่ลงทีมก็น่าจะเก้าสิบแปดนะครับผมเดี๋ยวยังไงอาจจะรีวิวให้ดูนะตัวที่น่าสนใจนะครับผมครั้งสุดท้ายครับของขอบาเบเด้หน่อยนะฮะ ผมเห็นบางคนใช้บาเบเด้นี่อย่างโคตรเทพเลยนะฮะอยากลองเล่นบ้างนะครับผมเฟเดริโกบาเบเด้มาอยากได้ตัวไหนสั่งได้อยากได้ตัวไหนก็ตัวนั้นก็มาให้หน่อยนะฮะ มามามาไปลีก้าหน่อยลีก้าสเปนฮึบอิตาเลียโน่ว่ะ <laughs> ห้าดาว อินโดเบเล่แน่เลยนะโออินเตอร์ว่าเชโก้ครับอืม อินเชโก้ นี่ฮะได้ทั้งมิลานได้ทั้งอินเตอร์เลยเนี่ย อือจ้า ลองไหมลองไหมต้องลองไหม อ่ะแต่ก็ยังน่าเสียดายอยู่ดีนะครับผมสำหรับตีซอนนะครับผมก็แหมจะว่าอาภัพก็ เนาะไม่รู้ว่าจะมีโอกาสมาอีกตอนไหนนะครับสำหรับซอนฮึมินนะครับผมก็รอกันต่อไปนะครับผมส่วน Epic Player นะครับผมตอนนี้เนี่ยส่วนตัวผมเองนะครับผมลั่นไปแล้วว่าผมยังไม่เติมนะเนื่องจากว่าครั้งที่แล้วเนี่ยผมเปิดไม่ได้ Epic นะ ไอ ดี ตัวเองอะนะหมดไปหลายบาทเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นผมลั่นไปแล้วว่าผมยังไม่ยังไม่เติมนะฮะผมจะผมจะเก็บกดไว้นะครับผมยังไม่เติมในช่วงนี้นะครับผมใครจะเปิดก็ทักมาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ใครเปิดได้ตัวไหนนะฮะก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright.